บอกข้อเสียของตัวเอง3อย่าง <laughs> 1นะคะ พูดเสียงดัง 2 ติงตอง 3นะคะ ไม่ค่อยอาบน้ำ <laughs> อันนี้ใช่เลย 3อย่าง อุ้ยทำไมพี่ตากล้องทำกับหนูอย่างเงี้ยแบบ <laughs> ในการแข่งขันและชีวิตส่วนตัวมีสิ่งไหนที่เหมือนและแตกต่างกัน จีนว่าแตกต่างหมดเลยอะเพราะว่าตอนแข่งจีนเหมือนเป็นคนที่แบบเหมือนเป็นผู้ใหญ่เหมือนแบบทุกคนอันนี้ทุกคนบอกนะคะเป็นคนที่แบบดูเหมือนเป็นผู้ใหญ่แล้วก็เหมือน มีความคิดต้องคิดเยอะคิดแบบ ดูสุขุมอะค่ะแบบแฟนคลับจะบอกอย่างนั้นพอมาเจอตัวจริง ติงตองพูดเยอะมากไม่ค่อยคิดอะไรเหมือนเด็กอะค่ะ นั่นแหละเป็นสิ่งที่ทุกคนแบบทำไมจีนเป็นอย่างนี้ไม่เหมือนตอนแข่งเลย สิ่งที่เหมือนกันก็ จีนว่าก็น่าจะอย่างที่บอกไปตอนแรกค่ะพวกแบบความคิดดูโตเหมือนตอนที่เหมือนถ่ายทำงานหรือเจอผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็จะบอกว่าทำไมดูโตอะไรเงี้ยแต่บางจังหวะก็ไม่ใช่นะ ถ้ามีเวลาว่างไปเที่ยว หรืออยากพักผ่อน ไปเที่ยวค่ะชอบไปเที่ยวไม่ชอบอยู่บ้าน ชอบไปเที่ยวมากกว่าแต่ต้องไปเที่ยวกับเพื่อนนะคะไปเที่ยวคนเดียวก็ไม่ไป พักผ่อนดีกว่า อินที่สุดตอนนี้ซีรีส์เกาหลีค่ะอินมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็ตามทุกคนสามารถ inbox มาได้นะคะ ว่าหนูดูเรื่องอะไรบ้าง อีก20 ปีข้างหน้าอยากจะเห็นวงการกอล์ฟไทยเป็นยังไง จีนอยากเห็นวงการกอล์ฟไทย มีแรงสนับสนุนจากทุกๆภาคส่วนเยอะกว่านี้เพราะเหมือนตอนนี้เหมือนเราแบบมีแค่บางส่วนที่ให้การสนับสนุนกับกอล์ฟแต่เหมือนแบบบางที่ก็ ยังไม่ได้เห็น ถึงความสำคัญของกอล์ฟมากเพราะว่าอันนี้จริงเข้าใจเพราะว่าจริงๆกอล์ฟอาจจะไม่ได้อยู่ใน วงการหรืออยู่ในตลาดของไทยมาตั้งแต่แรกค่ะจริงอยากเห็นเด็กๆหรือทุกคนได้รับโอกาสที่เยอะมากกว่านี้ค่ะ ว้าดูโตจังเลย สิ่งที่ชอบทำตอนซ้อม อู้ค่ะ <laughs> เราไอชอบฟังเพลงตอนซ้อมค่ะชอบฟังเพลงตอนซ้อม เห็นไหม แล้วทุกคนก็จะบอกเนี่ยออกไปแฟนคลับก็จะบอกว่าทำไมเป็นคนอย่างนี้ ไม่เหมือนตอนแข่งเลย ห่วงที่สุดตอนนี้ ห่วงตัวเองดีกว่า <laughs> ที่สุดตอนนี้ <laughs> ไม่รู้ว่าจะไปรอดไหมแต่ว่า ก็น่าจะอย่างนั้นถ้าต่อจริงจังจริงๆห่วงครอบครัวมากกว่า อยากให้เขาแบบสบาย อยากอยู่สบายค่ะ ซึ่งอันนั้นก็มาจากจีนด้วยเนาะ ถ้าให้เป็นแม่ค้าจากจะขายอะไร <laughs> ถ้าเป็นแม่ค้าอยากขายอะไรเหรอคะ อยากเป็นตัวแทนขายให้ SCG Packaging ได้ไหมคะ ขายของไปอีก <laughs> บอกข้อดีของตัวเอง3อย่าง น่าจะเฮฮา ตลก ยิ้มเก่ง อารมณ์ดีประมาณนี้ค่ะ ตลอด ไม่ค่อยมีเรื่องเครียดเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำกับข้าวกินเองหรือไปร้านอาหาร อยากทำมากกว่า แต่ไม่ค่อยมีคนให้จีนทำเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าจีนชอบทำเละ แล้วก็ชอบทำแบบหายนะแบบกินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆอยากทำนะ แต่ทุกคนไม่ค่อยให้ทำ ก็เลยทุกคนก็เลยบอกว่าเออซื้อกินเถอะดีกว่า ประมาณนี้ สิ่งที่ชอบในตัวเอเรียจุฑานุกาล <laughs> ถ้าชอบว่าถ้าชอบพี่เมย์น่าจะชอบพวกพี่เมย์ชอบชวนจีนไปกินเยอะก็เลยชอบค่ะ ชอบชวนไปกินอะไรอย่างเงี้ยตลอด แล้วก็ชอบที่พี่เขาแบบเฮฮาตลกตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันเวลานอกสนามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Inspiring Journey หมายความอย่างไร กับจีนนะคะ Inspiring Journey มันเหมือนกับตัวเราอ่ะ มันก็เป็น journey อย่างหนึ่ง แล้วเหมือนพอจีนว่าของจีนเหมือนแบบเราเป็น journey ที่สามารถ inspire กับทุกๆคนได้ จีนก็อยากinspire journey ของจีนกับทุกๆคนให้ทุกคนได้รู้จะได้เป็นแรงบันดาลใจอะไรอย่างงี้มากกว่า